ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการ Focus Touch in 10 สำหรับใครที่กำลังคิดจะซื้อ iPhone 7 Plus แล้วยังไม่แน่ใจว่าใช่แบบที่ต้องการแล้วหรือเปล่า แล้วกล้องล่ะเป็นยังไง วันนี้นะคะจะมารีวิวกล้อง iPhone 7 Plus กับ Samsung S7 Edge ว่ารุ่นไหนจะโดนใจเพื่อนๆมากกว่ากัน เริ่มกันที่โหมดเซลฟี่ iPhone 7 Plus Samsung S7 Edge จะเห็นได้ชัดว่า Samsung S7 Edge จะทำได้ดีกว่าในเรื่องของมุมกว้างของกล้อง ที่ทำให้เซลฟี่หมู่ได้กว้างกว่า และเซลฟี่แฟลชที่ทำให้หน้าดูนวลสวยและสว่างกว่า iPhone 7 Plus ค่ะ ส่วนในเรื่องของการซูมก็คงต้องยกให้กับ iPhone 7 Plus เขาแล้วค่ะ โดยกล้องหลัง 2 เลนส์ที่เป็น wide กับ telephoto ทำให้ถ่าย Optical Zoom ได้ถึง 2 เท่า โดยที่ภาพไม่แตก ในขณะที่ Samsung S7 Edge ทำได้แค่ Digital Zoom ธรรมดาเท่านั้น และโหมดสุดท้ายที่สำคัญนะคะ ก็คือโหมดหน้าชัดหลังเบลอ ซึ่งทั้งสองตัวนี้จะบอกระยะความห่างของกล้องกับแบบนะคะว่าเว้นระยะห่างแค่ไหนจากการถ่าย ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยนะคะสำหรับ 2 รุ่นนี้ แต่ว่าดูโดยรวมแล้ว Samsung S7 Edge จะดูเป็นต่อมากกว่า iPhone 7 Plus อยู่พอสมควรเลยทีเดียวค่ะ แต่ iPhone 7 Plus ก็งัดความสามารถออกมาสู้ด้วย Optical Zoom คูณ 2 ที่ทำให้ภาพคมชัดกว่า เพื่อนๆก็ต้องตัดสินใจกันเองแล้วล่ะค่ะว่า ระหว่าง iPhone 7 Plus และก็ Samsung S7 Edge รุ่นไหนจะโดนใจเพื่อนๆมากกว่ากันค่ะ และครั้งหน้ารายการ Focus Touch in 10 จะมารีวิวอะไรให้เพื่อนๆชมกันนั้น อย่าลืมติดตามชมกันได้ที่นี่นะคะ